หญิงเกษตร วันนี้เราอยู่ที่หมู่ สิบสอง ครับ บ้านเขาสุกิมนะครับตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ที่นี่เจ้าของสวนครับเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับกับทุเรียนหมอนทอง สามร้อย กว่าต้นครับ อายุของทุเรียนนั้น แปด ปี เธอบอกว่าตอนที่เอามาใช้นั้นมาใช้เพื่อทำให้ใบนะครับที่ใบมันเหลือง ต้นไม้มันเสียต้นไม้มันโทรมเธอบอกว่ามาใช้แล้วเห็นผลทันทีทันใด ได้ผลผลิตมานะครับสามร้อยกว่าต้น ตอนนั้นก็อายุ สี่ ปี สอนเป็นได้มาตันหนึ่ง หลังจากนั้นเธอใช้มาครับปีถัดมาได้มา ห้า ตัน ปีล่าสุดนี่ครับได้มา สิบ ตัน ปีนี้มาเจอกับสูตรใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนเธอบอกว่า ห้าสิบ ตันเห็นเห็นเพราะว่าดอกขนาดนี้เต็มต้นนะครับผลมาเต็มแน่ ที่สำคัญเจ้าของสวนบอกว่าไม่มีนอกใจแน่นอนสำหรับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ วันนี้มาเจอกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับทั้งสองท่าน สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอทราบนามเจ้าของสวนด้วยครับ
ชื่ออุไรมีมากค่ะ ชื่อเล่นคือชื่อแต๋วค่ะ
อ๋อขออนุญาตเรียกว่าพี่แต๋วนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิพาพรปัตตาวตัง หรือพี่ใหญ่นะคะ
พี่ใหญ่ครับขออนุญาตทีหนึ่งเหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนของพี่แต๋วครับ
อ๋อ คุณแต๋วนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามา สี่ ปีแล้วนะคะ
ครับ
จากต้นที่ดูไม่ดีเลยตอนนั้นนะคะ พอมาเจอปุ๋ยของเรา ตอบโจทย์นะคะ คุณแต๋วก็เพิ่มผลผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคือ สี่ ปีปีนี้เนาะ คุณแต๋วมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็ใช้ของเรามาตลอดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็หมายความว่าพาผมมาพบกับความมั่นใจของเจ้าของสวนที่ชื่อว่าพี่แต๋ว
ใช่ค่ะ
ถามเขาเรื่องเลยครับพี่แต๋วครับที่นี่เรามีทุเรียนพันธุ์อะไรครับมีจำนวนกี่ต้นในเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
มีสามร้อยกว่าต้นเนื้อที่ประมาณสิบห้าไร่ค่ะ
เป็นทุเรียนพันธุ์
พันหมอนทองค่ะ
อายุกี่ปีครับ
ประมาณแปดปีค่ะ
แปดปีนะครับ
ค่ะ
พี่แต๋วครับตอนที่เราเจอครั้งแรกนั้นน่ะประมาณปีเท่าไหร่ครับที่ปัญหาทุเรียนของเราเกิดขึ้น
อ๋อ ปีหกสองค่ะ
หกสองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุเรียนตอนนั้นมันมีปัญหาอะไรครับ
ก็ต้นมันเหลืองค่ะ ใบมันเหลืองค่ะ เหมือนขาดธาตุอาหารนะคะ
ใช้ไปกี่ครั้งครับถึงเห็นการเปลี่ยนแปลง
ก็ใช้ประมาณสี่ห้าครั้งติดต่อกันนะคะ ใบก็รู้สึกเขียวเข้มสดใสขึ้นมาค่ะก็ที่เหลืองๆก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลำดับค่ะ
ครับ ผลผลิตล่ะครับมันเป็นยังไงบ้างดอกมันดีไหมสมัยตอนที่เราพอใช้มาแล้วเนี่ยตอนนั้นก็สอนเป็นสินะครับ
ค่ะ
สอนเป็นแล้วผลผลิตของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็เพิ่มขึ้นทุกปีอะค่ะ
ปีแรกตอนนั้นได้มาสักเท่าไหร่กันนะตอนสอนเป็นอะ
โอ้ ตอนเป็นก็ได้มาสักตันกว่าๆค่ะ
ตันกว่าๆแล้วพอหลังจากนั้นพอเขารู้แล้วรู้ว่าจากเป็นสาวแล้วเขาเริ่มจะเรียกว่าขยายเผ่าพันธุ์เขาแล้วเนี่ยมาเท่าไหร่ครับสักกี่ตัน
ค่ะ มาห้าตันสิบตันค่ะ
โอ้ล่าสุดนี่สิบตัน
ค่ะ
สิบตันเนี่ยน้ำหนักของผลเป็นยังไงครับ
โอ้ผลสวยค่ะสามโล สามโลหน่อยๆผลสวยเปลือกไม่หนาค่ะลูกกลมค่ะ
นั่นคือช่วงที่เราเริ่มใช้มา
ค่ะ
ตอนนี้ครับเนี่ยขณะนี้เราอยู่กันเกือบปลายเดือนกุมภาแล้วเนี่ยซึ่งช่วงนี้สวนของพี่แต๋วเนี่ยนะครับเราใช้สูตรนวัตกรรมใหม่หรือยังครับ
ใช้แล้วค่ะ
ใช้แล้วเมื่อเดือนอะไรครับ
ใช้มาได้ได้เดือนสองเดือนแล้วค่ะ
ใช้ตอนเดือนธันวานั้นของเราปีหกเจ็ดถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเอามาทำอะไรเกี่ยวกับต้นทุเรียนเราครับ
ก็ใช้เปิดตาดอกอะค่ะ
แล้วใช้ไปมากน้อยขนาดไหนจนถึงขั้นที่เรียกว่าเห็นผลอย่างไรครับ
อ๋อก็พ่นสักสามรอบก็ดูมีการเปลี่ยนแปลงมีตาดอกขาวๆขึ้นมาค่ะ
แล้วลักษณะอื่นล่ะครับของต้น
ต้นก็ไม่ค่อยเน่าค่ะต้นก็ดีไม่ค่อยมีแผลไม่ค่อยเน่าใบก็ดูสดใสเขียวขึ้นมาและดอกก็ออกดีค่ะ
ครับ ดอกออกดีนะครับ
ค่ะดกมากค่ะ
คำว่าดกมากเนี่ยในหนึ่งต้นเนี่ยเราคิดว่าออกดกกว่าปีก่อนที่ผ่านมาตอนได้ห้าตันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ครับสมมติว่าปีก่อนๆเนี่ยได้มา
โอ้โห
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ทั้งต้นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะครับ
ค่ะ
โอ้โหดอกออกขนาดนี้คิดว่าต้นแปดปีเนี่ยเราจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับ
โอ้กะว่าสักแปดสิบลูกอะค่ะ
แปดปีเอาแปดสิบลูกเลย โอ้นี่ถือว่าเป็นสายแบกไหมถ้าในวงการเขาถือว่าเป็นสายแบกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่เรากล้าแบกถึงแปดสิบลูกต่อต้นแล้วลูกออกมาประมาณสามกิโลกว่าๆถูกไหมครับ
ค่ะ
เป็นมาตรฐานเลยเนี่ยเหตุอันใดเราถึงมั่นใจขนาดนั้นครับดูจากอะไร
ก็ดูจากความสมบูรณ์ของต้นนะคะของใบอะค่ะ
ว่าสมควรไว้
ค่ะ
กะไว้กี่ตัน
ก็ก็ประมาณห้าสิบตันนะคะ
โอ้โห
จากปีที่แล้วสิบตัน
มั่นใจ
ต้นละแปดสิบลูกสามร้อยต้นกะไว้ห้าสิบตันสิ่งสำคัญครับผมอยากจะสอบถามอีกนิดนึงว่าเราเนี่ยนะครับได้มองไว้เนี่ยถ้าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันง่ายไหมเมื่อก่อนเราอาจจะมีความยุ่งยากในการใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมันง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะ
มันง่ายแบบไหนบ้างบอกผมสิ
ค่ะง่ายคือเมื่อก่อนเราต้องใช้แคลเซียมโบรอนอะมิโนสาหร่ายหลายตัวค่ะอันนี้เราใช้ตัวเดียวจบเลยค่ะ
แล้วเราร่วมกับสารเคมีที่ใช้กับศัตรูพืชอย่างไรบ้างครับ
ก็มีฆ่าแมลงฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยไฟยาลานั่นเองค่ะ
มันใช้ร่วมกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ใช้ได้เลยนะ
ค่ะได้ค่ะ
นี่คือประสบการณ์ของการใช้จริงถูกไหมครับ
ค่ะ
การใช้ในทุกครั้งนั้นแมลงต่างๆมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดไหมครับในการใช้ร่วมครับ
ก็ลดลงค่ะ
แล้วความหนาแน่นของแมลงก็เบาบางลงด้วย
ค่ะ
พอดูแล้วนี่ถ้าดูแล้วถือว่าอย่างนี้เรียกว่าใบสวยไหมครับ
ก็โอเคอยู่ค่ะ
โอเคนะ
<laughs> ค่ะ
โอเคในระดับไหนถ้ามันมีร้อยเราโอเคระดับไหน
แปดสิบค่ะ
แปดสิบนะครับ
จะเอาร้อยก็เอาแปดสิบ
เอาแปดสิบพอ
ค่ะ
เผื่อใจไว้หน่อย
ค่ะ
แต่การเผื่อใจนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความมั่นใจเป็นตัวกำกับถูกไหมครับ
ค่ะ
ความมั่นใจยังกำกับอยู่เสมอเลยในฐานะที่ผมเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับว่าผลิตผลผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมีคุณภาพแน่นอนเพราะเจ๊แต๋วเองก็บอกว่าปีที่แล้วลูกทรงก็สวยนะครับปีนี้ยิ่งเจอสูตรใหม่นะครับไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มแล้ว
ค่ะ
รูปทรงมาแน่นอนที่นี่ตอนที่เขามาซื้อปีที่แล้วอะมีลงมาซื้อหรือว่าเราขายเอง
ลงมาซื้อค่ะ
ลงมาซื้อเขาชมสวนเรายังไงบ้าง
ก็ชมเขาว่าโอ้ยทุเรียนลูกกลมสวยเปลือกไม่หนา
เปลือกบาง
ค่ะเปลือกบางทรงสวยทรงกลมค่ะ
โอ้โห แล้วสีกลิ่นของทุเรียนของเราเป็นยังไงเขาชมไหม
ก็ ก็สีเหลืองหวานอร่อยค่ะ
โอ้ครับนี่นอกจากชื่นชมด้วยตัวเองแล้วนะครับลงเองก็ยังมายืนยันด้วยซ้ำไปสิ่งเหล่านี้ครับพี่น้องเกษตรกรครับเป็นความภาคภูมิใจของพี่แต๋วเองซึ่งมองว่าสิ่งที่เธอได้รับนั้นมันมีแต่อัตราเพิ่มครับอัตราลดแทบจะไม่มีเลยที่จะเพิ่มก็คือว่าเพิ่มผลกำไรของเธอต้นทุนล่ะอยากถามนิดนึงต้นทุนกับเมื่อก่อนที่คนข้างสวนของเราเนี่ยเขาใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งอย่างอื่นร่วมด้วยอ่ะต้นทุนของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ต้นทุนก็ลดต่ำลงค่ะ เราไม่ต้องใช้หลายตัวใช้ตัวเดียวอะค่ะ
ถ้าตอนสมัยเมื่อสี่ปีก่อนนะหน้านั้นนะที่เรายังไม่เจอกันนะไม่เจอกับคู่หูเนี่ยตอนนั้นเราใช้ต้นทุนเกี่ยวกับเคมีเยอะไหม
เยอะค่ะ
พอมาใช้คู่หูมหัศจรรย์นี่แหละครับมันเป็นยังไงบ้างตอนนั้นใช้ร้อยหนึ่งพอมาใช้คู่หูสักกี่บาทกันทีเดียว
โอ้ก็ลดไปห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
ก็ถือว่าต้นทุนก็ลดลงไปด้วยนะครับ
ค่ะลดลง
โอ้โหในฐานะที่มีแต่เรื่องการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้มีคุณภาพมากอย่างนี้ อยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักการเกษตรที่เขาอยากได้รับความยั่งยืนอย่างเราสุขภาพของเราเป็นอย่างไรบอกเขาด้วยครับ
<laughs> ก็เชิญชวนพี่น้องมาร่วมใช้เวิร์นแพนด้วยกันค่ะลดต้นทุนเยอะค่ะแล้วไม่ต้อง